วันนี้เราจะผัดกบค่ะ กบทอด ใส่กะเพราใส่กระชาย ไปลงมือกันค่ะ เอาละ ปฏิบัติการฉุนเต็มบ้านแน่ เสร็จยังลูกไปออกไปก่อน ไม่เสร็จแล้วสิ ฮะ เดี๋ยวเราเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วย พริกไทยป่นอีกหน่อย ให้มันทั้งเผ็ดทั้งร้อนไปเลยไล่หวัด ไม่หายสักที อ่าหอมมาก โอ้ บรรยาย กบเราทอดใส่ใบมะกรูดไปด้วยแล้ว หอมมากพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุง มันหอย น้ำตาลนิดนึง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ แล้วก็ ยายชู น้ำปลา หอมมากน้ำปลาโดนขอบกระทะ โอ้ยไม่มีคำบรรยายหอม แล้วเราก็ใส่กระชายซอย แช่แข็งไว้นะเนี่ย ปลาแช่แข็งไว้เป็น เดือนได้แล้วมั้ง กินกระชายมีประโยชน์นะกระชายอ่ะ ช่วยเป็นช่วยบำรุงไต เรากินอาหารเป็นยายังกว่ากินยาเป็นอาหารพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไป มีน้ำนิดนึง ลดคลุกข้าว โอ้ยแซ่บ มันสุกหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวชิมรสได้แล้วก็โอเคใส่กะเพราก็จบ อร่อยมาก ใส่ใจแล้วเราก็ใส่กะเพราลงไปเลย กะเพราไม่ค่อยแตก ก็อย่างเงี้ย นี่เรียบร้อย โคเรโคเรเข้ากันน่ากินมาก ตักข้าวมาเลยค่ะทุกคนใช้ได้แล้วผัด เผ็ดกบ แซ่บๆไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์นะคะ เดี๋ยวเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะ